เอาละครับได้เวลาออกจากสวนมาขับรถไฟกันบ้างวันนี้deadrail นะครับมากับลูกกับหลานอีกเช่นเคยสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับพ่อ
แล้วก็นี่คนกลางนะครับหลานพี่เองมีหลายๆคนบอกว่าอยากได้ยินเสียงหลานพี่มากๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพี่ยังไม่ได้ยินเลย
อ่ะ <laughs>
เอาละครับตามพ่อมาเลยวันนี้พ่อจะพาลูกๆหลานๆไปทำอะไรที่มันโคตรเจ๋งโคตรเฟี้ยว
อ๋อทำอะไรอะครับพ่อ
ไม่บอกครับตามมาก่อนเฮ้ยแต่วันนี้ลูกเอาหมอนข้างมาด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
โอ้น่ารักเชียร์ มานี่ดูพ่อเตรียมของมาโคตรเยอะ
โหมีทั้งปืนผ้าพันแผลแล้วก็ถ่านด้วยเหรอครับ
อันแน่นอนครับเอ้ยโอ้โหรถไฟผิดคันวอลลีบอล
เฮ้ย
โอ้ยรถไฟผิดคัน
อ้าว
โอ้โหเวรกรรมอุตส่าห์ซื้อของมาตั้งเยอะคือวันนี้พ่อจะมาสร้างรถไฟภัตตาคารเคลื่อนที่สุดหรูเป็นร้านอาหารในทะเลทรายแต่ว่ามันไม่ได้ใช้รถไฟขบวนนี้อะดิเดี๋ยวออกไปซื้อใหม่ก่อนนะโอ้โทษทีครับลูกๆหลานๆเดี๋ยวออกเปลี่ยนรถไฟใหม่โอ้แล้ววันนี้เป็นร้อนในด้วยพูดไม่ค่อยชัดเจ็บลิ้นมากเลย อ่ะมาใหม่อีกรอบรอบนี้ของน้อยกว่าเดิม <laughs> แต่ว่ารถไฟที่เราใช้จะเป็นขบวนนี้เลยครับลูกนี่รถไฟกล่องไม้
อ๋อ
ระหว่างนี้พ่อขอสำรวจก่อนว่ารถไฟในรูปแบบนี้มันอ๋อมีบันไดด้วยโอเคครับแล้วก็ลงทางนี้ได้นะเอ้ยมีทางเข้าทางออกหลายทางว่ะแจ๋วเลยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้แหละครับที่เราจะใช้สร้างเป็นภัตตาคารสุดหรูกลางทะเลทรายมีพื้นที่ให้เราใช้ประมาณโอ้โหเยอะอยู่นะอ่ะทางนี้ก็เป็นทางขึ้นของลูกค้านะครับโอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเริ่มออกตามหาของกันเลยครับลูก
โอเคครับ
วันนี้แต่ละคนแต่งตัวกันมาแบบจัดเต็มมากเลยนะ <laughs> อันนี้ใส่แว่นนะครับส่วนอันนี้ก็มีหมอนข้างมานะครับแล้วก็แต่งตัวเป็นอะไรครับเนี่ย
อ๋อเป็นแทร็กครับตัวละครในเรื่อง Invincible ครับ
โอ้โห มาใหม่อีกแล้วเทรนของเด็กๆอ่ะไปออกเดินทางครับน้องริบอลขับรถไฟเร็วนี่ลุยเลยลูก
ครับผม
ไหนลูกเราบอกพ่อหน่อยสิครับว่าการจะตกแต่งร้านอาหารให้สวยงามนี่เราต้องใช้อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง
อย่างแรกเลยครับขาดไม่ได้เก้าอี้ครับ
อ๋อโอเคเก้าอี้นะครับ
แล้วก็เหมือนจะต้องใช้โต๊ะนะครับ
โอเคใช้โต๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มีโต๊ะในเกมนี้นี่งั้นเดี๋ยวพ่อจะใช้เป็นรูปภาพไม้แล้วกันในการติดทำเป็นโต๊ะเนาะ
อุ้ยไอเดียดีนะครับเนี่ย
ติดกับผนังตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้พ่ออาจจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ต้องใช้พวกกล่องหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็ด้านบนนี้ต้องประดับประดาด้วยโคมไฟให้แบบสวยสุดๆเลยนะลูก
โอเคครับ
บรรยากาศต้องได้นะครับร้านอาหารเราต้องหรูแบบจัดเต็ม
แล้วโรงงานไฟฟ้านี่เราต้องแวะไหมครับ
อุ้ยโอ้โหแวะดิไปดิเผื่อมีอะไรเจ๋งๆให้เราตกแต่งร้านนะครับในนี้ เดี๋ยวริบอนเก็บพวกแบบอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไปนะครับ
โอเคครับ
เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดร้านเราจะสวยหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตกแต่ง เป็นไงบ้างครับรถไฟขบวนนี้ขับดีไหมครับกัปตัน
ขับดีมากเลยครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยเท่ารถไฟหุ้มเกราะนะครับ
นั่นน่ะสิแต่เราต้องใช้รถไฟขบวนนี้นะถึงจะเปิดร้านอาหารสุดหรูได้
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางตามหาของมาตกแต่งร้านให้ได้สวยที่สุดนะครับแวะหมู่บ้านนี้เลยลูก
โอเคครับ
โอ้นี่ไงถังไม้โอเคถังไม้ก็น่าจะช่วยบิ้วร้านให้สวยได้โอ้นี่ไงจานทองคำเฮ้ยเรามีจานให้ลูกค้าแล้วว่ะแล้วก็แก้วนะครับแก้วก็ต้องมีร้านอาหารต้องมีแก้วอุ้ยนี่ไงเจอเก้าอี้สวย
โอ้ดีเลยครับ
ลูกอยากจะให้ร้านภัตตาคารอาหารของเราเนี่ยมีกี่ที่นั่งครับ
สักสามที่นั่งครับ
อุ้ย3โต๊ะเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย3โต๊ะนะครับน้องรีบอลบอกได้เลยอ๋อแล้วเราก็ต้องมีเครื่องดื่มบริการลูกค้าด้วยนะครับนี่น้ำมนต์ <laughs> เสิร์ฟน้ำมนต์ให้ลูกค้านะเครื่องดื่มในเกมนี้ก็น่าจะมีแค่น้ำมนต์กับน้ำมันงูนะ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้เราก็น่าจะรวบรวมของในหมู่บ้านนี้ได้แล้วเพราะว่าเราไปลอง จัดของกันที่ safe zone ดีกว่าครับ
โอเคครับ
ไหนคุณรีบอลคุณลองแนะนำผมหน่อยสิครับว่าการจะเปิดร้านอาหารให้คนมาเยอะๆนี่มันต้องทำยังไงบ้างครับ
เราต้องจัดร้านให้สวยๆครับ
โอ้โหอันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
นะครับแล้วก็เราต้องมีบริการที่ดีด้วยครับ
โอ้ถูกต้องครับ Service Mind นะครับบริการด้วยใจ
แล้วเราก็ต้องดูเรื่องสุขอนามัยด้วยครับ
โอ้โห ความสะอาดนะครับขออีกสักข้อหนึ่งในการเปิดร้านอาหาร
สักข้อหนึ่งเหรอครับเราต้องพูดจาไพเราะกับลูกค้าครับ
อุ้ยโอ้โหไหนสมมุติพ่อเป็นลูกค้าเดินเข้ามา <coughs> สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
ผมอยากจะกินเนื้อหมูนะครับ
อ๋อพอดีว่าเราไม่มีเนื้อหมูนะครับ
เอาแล้วร้านคุณมีอะไรบ้างล่ะครับ
อ๋อก็มีแค่ น้ำมันงูกับเครื่องดื่มนิดหน่อยครับ
โอ้แล้วไงต่อปะเนี่ย <laughs> โอเคถือว่าซ้อมไป มาครับนี่คือของทั้งหมดที่พ่อเก็บมาหวังว่าจะใช้ตกแต่งร้านได้รีบอลขนของบนนั้นลงมาก่อนเลยครับลูกเราจะเคลียร์ให้มันว่างๆก่อนโล่งๆก่อนเลย
อ๋อโอเคครับ
แล้วเราจะค่อยๆตกแต่งไปทีละนิดทีละนิดนะครับเดี๋ยวลูกจะต้องตั้งชื่อให้กับภัตตาคารเราด้วยนะร้านอาหารเราต้องชื่ออะไรลูกคิดไว้เลย
ครับผม
เอาล่ะงั้นพ่อเริ่มจากขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับการประดับไฟในร้านนะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนี่แบบนี้รีบอลติดตรงนู้นเลยใช่ ลูกบอกพี่เฟนเลยครับว่าระหว่างที่เราแต่งร้านอยู่นั้นช่วยคุ้มกันพวกเราด้วย
โอเคครับผม
<laughs> เราทำงานเป็นทีมนะครับโอ้โหวันนี้ใส่แว่นมาตึงจัดผม skinhead
อย่างตึง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการทำโต๊ะนั่นเองนะหมุนนิดนึงนะครับหมุนหมุนลูกต้องการที่นั่ง3ที่นั่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคพ่อจะพยายามแล้วกันเอาละเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อแล้วครับเราแต่งเสร็จแล้วต้องไปหาของเพิ่มอีกนะตอนนี้เป็นไงบ้างครับลูก
อ๋อตอนนี้ร้านของเราถือว่าไปได้สวยเลยครับ
โอ้ นี่มีเคาน์เตอร์บาร์นะครับขาดโต๊ะนั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น บาร์ของบาร์เทนเดอร์นะครับเราก็จะยืนตรงนี้เป็นพนักงาน โอเคหาของกันต่อ ไปครับไปครับลงไปลุยหมู่บ้านนี้และหาของมาแต่งรถไม่มีใครชอบการแต่งรถไปมากกว่าพวกเราอีกแล้ว
ครับผม
รู้ว่ารถไฟเราต้องการอะไรอีกครับไหนบอกพ่อสิพ่อจะหามาให้
ผมคิดว่าน่าจะต้องการโต๊ะเพิ่มเยอะๆเลยอะครับ
อ๋อต้องการโต๊ะใช่ป่ะโอเค
ใช่ครับ
โอ้โหดูบรรยากาศภายในร้านของเราตอนนี้สิครับอันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับผมยังไม่เปิดรับลูกค้าท่านใดทั้งสิ้นนี่คือทีมงานร้านของเราลูกคิดว่าร้านเราชื่ออะไรดีครับ
ronbug.com ครับ
<laughs> เฮ้ยนี่มันร้านเติม Robux ลูกจะให้บาร์เราชื่อว่าร้านรอนบัคเหรอ
ใช่ครับ ronbug.com ร้านดีบริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปราสาทแวมไพร์นะครับซึ่งข้างในเนี่ยมีของที่เราต้องการอยู่เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแก้วจานทองและของอื่นๆอีกมากมายไปเข้าไปลุยกันเลย โอ้จานเพียบเลยโอ้ดูสิครับของอย่างเยอะปราสาทแวมไพร์โอเคตอนนี้ก็น่าจะได้ของมาเยอะแล้วนะครับรีบไปดีกว่าของที่เราจะใช้นี่คือเราจะเก็บไว้หลังคารถเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้แจ๋วเลยลูก งั้นลูกขนลงมาข้างล่างเลยครับเพราะว่าเราจะเริ่มแต่งกันต่อเลยครับผม
ผมโอเคครับ
โอ้ทีมงานร้านรอนบัคขยันจัดตอนนี้เราต้องการกล่องครับลูกกล่องใส่แผ่นเหล็กอะ
กล่องใส่แผ่นเหล็กเหรอครับ
ใช่ไม่รู้ว่าร้านนี้จะมีขายไหมโอ้มีพอดีเลยมาครับกล่องละ80นี่คือสิ่งที่เราจะใช้ทำโต๊ะอาหารของเรา วางไปตรงนี้นะครับมาลูกเราได้เคาน์เตอร์บาร์แล้วครับ
โอ้ดีเลยครับ
ลูกพอจะมีเงินเหลือซื้อแบบโคมไฟไหม
อ๋อมันเท่าไหร่ครับ
น่าจะ20 บาทนะโอ้แล้วตอนนี้เรา3คนช่วยกันจัดร้านนะครับนี่หลานวางเก้าอี้นะครับประดับประดาไปด้วยแก้วน้ำจานทองแล้วก็เครื่องดื่มอย่างน้ำมนต์หรือว่า <laughs> Holy Water เอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าของเรา แล้วก็เคาน์เตอร์พนักงานตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับใกล้เสร็จแล้ว
โอ้สุดยอดจริงนี่มันร้านแห่งความสามัคคีชื่อร้านอะไรนะ
ronbug.com ครับ
<laughs> ตอนนี้รถไฟของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับร้านอาหารเคลื่อนที่ ronbug.com ข้างในเป็นไงบ้างครับคุณรีบอล
อ๋อดีเลยครับ
ดีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ร้านข้างในพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
เอ้ยงั้นพ่อจะเป็นลูกค้าคนแรก <coughs> โอ้นั่นมันร้านอะไรอ่ะมาอยู่ท่ามกลางทะเลทรายแบบนี้ได้ยังไงดูเหมือนจะเป็นร้านอาหารสุดหรูเลยนั่นน่ะเราลองเข้าไปหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับคุณลูกค้า
อุ้ยโอ้โหพนักงานเหรอครับเนี่ยต้อนรับดีมากสวัสดีครับ
ต้องการอะไรครับ
ผมเห็นร้านคุณอยู่กลางทะเลทรายแบบนี้ก็เลยสงสัยว่ามีอะไรกินบ้างเหรอครับ
อ๋อแล้วก็แบบเป็นร้านเครื่องดื่มนะครับ
โอ้โหร้านเครื่องดื่มเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ผมอยากจะได้ที่นั่งสักที่หนึ่งนะครับ
อ๋องั้นเชิญคุณลูกค้านั่งตรงนี้เลยครับ
อ๋อครับผม โอ้ ตกแต่งร้านสวยงามนะครับเนี่ย
ครับผมอยากได้อะไรสั่งกับพี่ชายคนนี้เลย
อ๋อนั่นคือพนักงานเสิร์ฟเหรอครับ <laughs> โอ้เมื่อกี้เขาค่อยๆหันกลับมานะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหเขาโยนให้ผมเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหบริการดุจญาติมิตรใช้ปืนด้วย เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้แล้วกันครับผม ชอบนั่งมุมร้านนะครับใช่ก่อนอื่นช่วยบอกเด็กเสิร์ฟได้ไหมครับว่าอย่าเอาปืนมาจ่อที่ผมนะครับ
อ๋อได้ครับเฮ้ยมานี่ดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหักเงินเดือน
โอ้โหมีหักเงินเดือนด้วย
หึ
เครื่องดื่มอันนี้มันมีชื่อว่าอะไรเหรอครับเนี่ย
อ๋อมันชื่อว่าน้ำมันงูนะครับ
น้ำมันงูงั้นเดี๋ยวผมขอลิ้มรสชาติของน้ำมันงูหน่อยละกันนะครับ
จัดเลยครับ
โอ้รสชาติดีนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นน้ำมันงูปี68นะครับ
โอ้โหรู้ได้ไงครับเนี่ย
รสชาติมันจะค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็กลิ่นค่อนข้างแรงนะครับปี68แน่นอน
แต่ว่าน้ำมันงูนี้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยนะครับ
อ้าวไม่ใช่ปี68เหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับปี2013ครับ
โอ้โห มีเมนูอื่นจากทางร้านอีกไหมครับ
มีสิครับนี่ครับอันนี้เลย
โอ้โหอะไรครับเนี่ยอันนี้มันคือเครื่องดื่มอะไรครับ
อ๋อเขาเรียกว่าโมโลตอฟนะครับ
โมโลตอฟโอ้โหน่าจะเป็นเครื่องดื่มของชนพื้นเมืองแถวนี้หรือเปล่าว้าวผมสามารถชิมได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะครับ
โอ้
<laughs> โอ้รสชาติร้อนแรงมากเลยครับ
มีขวดเดียวในร้านด้วยนะครับ
โอ้โหนับว่าเป็นเกียรติมากที่ผมได้มาลิ้มรสโมโลตอฟขวดเดียวของร้านนี้ มีเครื่องดื่มอะไรอีกไหมครับ
อันนี้เหมือนจะเป็นเครื่องดื่มอันสุดท้ายของทางร้านเราแล้วนะครับ
โอ้จัดมาเลยครับ
นี่ครับคุณลูกค้า
โอเคครับพอดีช่วงนี้เป็นร้อนในด้วยต้องการอะไรที่มันสดชื่นหน่อย พนักงานคนนั้นน่ากลัวจริงๆเลยนะครับเนี่ย งั้นผมขอลิ้มลอง Holy Water หรือว่าน้ำมนต์หน่อยนะครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้
เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยว้าวเอามาจากไหนครับเนี่ยเครื่องดื่มนี้
เอามาจากสวรรค์โดยตรงเลยครับ
โอ้โหคือมาจากสวรรค์เลยเหรอ
นะครับจากนั้นก็ต้องไปปลุกเสกกับหลวงพ่อครับจ่ายอีก100 ดอลลาร์
ว้าวน้ำมนต์ปลุกเสกอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ผมว่าเครื่องดื่มเนี่ยไม่อยากได้แล้วผมอยากได้เป็นอาหารแบบจานหลักเลยครับ
โอ้ได้ครับไปหยิบแก้วมาเดี๋ยวหยิบจานเอง
<laughs> โอ้นี่พวกคุณเปิดร้านด้วยกันนะครับ
อ๋อใช่ครับเราเปิดร้านด้วยกันครับอันนี้ครับจาน
ครับผมวางดีๆครับวางดีๆ <laughs> พวกคุณเหมือนจะเพิ่งเปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ครั้งแรกครับ
<laughs> โอ้โอเคงั้นผมไม่เกรงใจนะครับเอาอาหารมาใส่จานได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับ
โอ้โห โอ้อันนี้คืออาหารเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
ชื่อว่าเนื้อเด็กเสิร์ฟครับ
<laughs> แล้วผมจะกินยังไงครับเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์หรือเปล่า
นี่ครับพวกเรามีขวานครับไม่ต้องห่วงเอาไปเลยครับคุณมาร์ค
โอเคครับโอ้โหคือผมต้องใช้ขวานในการทานอาหารมื้อนี้เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมไม่เกรงใจแล้วครับ
อ้าว
เอ้าไปไหน
คนเด็กเสิร์ฟหาย
โอ้แล้วตอนนี้ผมก็ทานหมดแล้วครับต้องบอกว่าอาหารร้านนี้อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียว
อืม
น้ำแข็งเย็นทุกก้อนข้าวสวยเรียงเม็ดเหมือนทหารเดินพาเหรดพึบพับพึบพับ <laughs> สุดยอดเลยครับเป็นไงผมทานเกลี้ยงเลย
แทบไม่ต้องล้างจานไปตายอกตายอยากจากที่ไหนมาครับ
<laughs> อาหารอร่อยดีครับ
อ๋อครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอเดินดูบรรยากาศของร้านนี้สักหน่อยนะครับผมโอ้ตกแต่งแบบสไตล์ตะวันตกนะครับโอ้มีตราสารหนี้แปะอยู่ที่ผนังเป็นวอลเปเปอร์ด้วยว่าแต่เด็กเสิร์ฟอีกคนไปไหนแล้วครับเนี่ย
อ๋อเหมือนเขาจะเข้าไปอยู่ในท้องคุณมาร์คแล้วนะครับ
อ๋องั้นเขาก็น่าจะถูกผมกินไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ้ำกลับมาเลยครับกลับเข้าสู่บทบาทเดิมเป็นไงครับลูกถือว่าร้านอาหารของเรานี่ประสบความสำเร็จไหม
ประสบความสำเร็จมากเลยครับแต่มันจะประสบความสำเร็จกว่านี้ถ้า พ่อไม่กินพี่เฟนเข้าไป
อ้าวโทษทีและนี่ก็คือรถไฟภัตตาคารเคลื่อนที่ของเรานะครับที่ช่วยกันสร้าง3คนพ่อลูกและก็หลานนะน่าเสียดายที่หลานเนี่ยโดนกินแล้วก็หลุดออกนอกแมปไปแล้วนะครับกลับมาไม่ได้แล้วก็ถือว่าเป็นรถไฟอีกรูปแบบหนึ่งที่เราสร้างกันนะครับพวกเราชอบแต่งรถกันมากๆและสำหรับรถไฟขบวนนี้ร้านอาหารเคลื่อนที่ ronbug.com ของเราน้องๆให้คะแนนเท่าไหร่ดีครับสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะมาครับก่อนที่เราจะจากกันไปลูกไปยืนข้างรถไฟเลยพ่อจะถ่ายรูปให้หล่อๆเดี๋ยวยิ้มสวยๆนะครับ5 4 3 2เรียบร้อย
โอ้ย
เก็บภาพความประทับใจรถไฟร้านอาหารเคลื่อนที่ในวันนี้ครับไปลูกเดินทางไปเม็กซิโกกัน
โอเคครับ
ก่อนจะเดินทางช่วยบรรเลงเพลงเพราะๆให้ฟังหน่อยครับพนักงานบริการร้านจัดมา
CBDBD ลิงกังกู้กู้ CBDBD ลิงกังกู้ CBDBD ลิงกังกู้กู้ CBDBD ลองดีบดีบ
โอเคครับผมขออนุญาตไปจากร้านนี้
เอ้าไปไหนอะครับคุณลูกค้ากลับมาก่อน